นะครับเพราะมันเป็นการทำธุรกิจกับคน
ค่ะ อืม
นะครับฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเรื่อง nature ของคนธรรมชาติของคนความต้องการของคนเนี่ยในแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละเชื้อชาตินะครับ
ค่ะ
มันไม่เหมือนกันแล้วมันไม่สามารถจะเขียนออกมาเป็นตำราได้
ค่ะ
นะตรงนี้มันเป็นเรื่องของประสบการณ์ล้วนๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แรกๆแน่นอนครับการตอบคำถามให้กับลูกค้าคุณหมวยเองนะครับมันต้องกระท่อนกระแท่นแน่ๆนะฮะเพราะว่าเราอาจจะไม่ยังไม่มีข้อมูลที่แน่นพอในขณะเดียวกันคุณหมวยก็สามารถที่จะให้บริษัทที่เป็นคุณหมวยเป็นตัวแทนเนี่ยเขาให้เจ้าหน้าที่เนี่ยคุยกับลูกค้าคุณหมวยแทนได้
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อก็เปรียบเสมือนว่าบริษัทที่หมวยเลือกมาเป็นผู้นำหมวยมาเป็นพี่เลี้ยง
ใช่ ถูกต้องครับคุณหมวยก็เป็นเหมือนหน้าบ้านนะครับ
อืมค่ะ
เป็นคนขาย
ค่ะ
นะครับเป็นคนที่หาลูกค้ามาให้เขา
ค่ะ
นะครับในขณะที่เขาเป็นคนเป็น operation หรือเป็น organize หรือเป็นคนจัดการให้คุณหมวย
อ๋อค่ะ
นะครับเรื่องราคาในการจัดทัวร์โปรโมชั่นตอนนี้นะครับทัวร์เส้นทางนี้จะขายช่วงนี้ขายประเทศไหนเขามี Product
อ๋อ ก็คือยึดตามบริษัท
ถูกต้องเขามีผลิตภัณฑ์ให้คุณหมวยคุณหมวยก็มีหน้าที่นำเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับบางครั้งราคาไม่ใช่ตัวกำหนดว่าลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
อืม
นะครับบริษัทนั้นอาจจะไม่ได้ขายตั๋วถูกที่สุดไม่ได้ขายทัวร์ถูกที่สุด
ค่ะ
แต่เขาขายทัวร์ที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ขายตั๋วที่มีคุณภาพมีบริการที่ดีมีชื่อเสียงที่ดีมันก็จะทำให้คุณหมวยเนี่ยนำเสนอหรือไปหาลูกค้าได้ง่าย
อืม
มันก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
นะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะเลือกที่จะไปร่วมธุรกิจกับบริษัทไหน
ตรงเนี้ยถ้าเกิดสมมติหมวยตัดสินใจมาทำเป็นตัวแทนแล้วรายได้ของหมวยนี่จะมาจากไหนบ้างอะคะหรือว่าประมาณเท่าไหร่
ครับ ก็เท่าที่ผมทราบนะครับเท่าที่ผมทราบมั่นใจเลยว่าบริษัทเขาต้องมีผลตอบแทนให้อยู่แล้วนะครับเพราะเราไปเป็นตัวแทนเขานะครับเราเราช่วยเขาขายนะพูดง่ายๆนะฮะแต่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่
การที่เขาให้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือให้เป็นเป็นต่อหัวเลยเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าตั๋วเท่าไหร่ขายโรงแรมได้เท่าไหร่ขายทัวร์ได้เท่าไหร่ยังไงไปหากรุ๊ปมาเลยเป็นกรุ๊ปได้เท่าไหร่เนี่ยตรงนี้
ค่ะ
คงต้องคุยกับเจ้าของธุรกิจเขานะครับเพราะว่าผมคงตอบให้ไม่ได้นะครับผลประโยชน์ของแต่ละที่ก็คงไม่เหมือนกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ หมวยจะไปเป็นตัวแทนเขานี่หมวยต้องมีเสียค่าใช้จ่ายอะไรให้เขาไหมคะ
แน่นอนครับผมผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าต้องมีค่าใช้จ่ายแน่ๆนะครับเพราะว่าเราเหมือนไปเอาชื่อเสียงของเขามาประกอบธุรกิจถูกไหมครับฉะนั้นแล้วตรงนี้เราชื่อเสียงเขาไปขายบริษัทจะมีความเสี่ยงมากกว่าตัวแทนด้วยซ้ำเกิดคุณเอาชื่อเสียงเขาไปนะครับแล้วไปทำไม่ดีขึ้นมาเนี่ยบริษัทเขาเสียหายได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับฉะนั้นแล้วไอ้เรื่องเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาจะเก็บยังไงนะครับเก็บไปแล้วเก็บเป็นค่าธรรมเนียมเก็บไม่คืนเลยหรือเก็บแค่วางเป็นเงินประกันนะครับจะคืนให้เมื่อยกเลิกสัญญาหรืออาจจะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็คงจะต้องไปศึกษาอีกเช่นเดียวกันผมผมตอบให้ไม่ได้ตามเงื่อนไขของเขานะครับแต่คิดว่าคงจะต้องมีแหละแต่ถามว่าคุ้มไหมการลงทุนเพียงแค่หลักหมื่นเนี่ยผมผมมั่นใจว่ากับการที่เราเหมือนได้เรียนรู้นะครับหลักธุรกิจหรือว่าในความรู้ธุรกิจนั้นๆในขณะที่เราก็มีรายได้ประกอบไปด้วยเนี่ยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ตามตามเงื่อนไข อ๋อค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
และความเสี่ยงต่ำผมว่ามันคุ้ม
อืม
นะครับแต่นะครับแนะนำอีกเรื่องหนึ่งว่าก่อนที่จะตัดสินใจนะครับเข้ามาอยู่ในธุรกิจตัวนี้เนี่ยคุณหมวยจะต้องมีความ
ค่ะ
เข้าใจนะครับมีความรักในงานบริการ
ค่ะ
ที่สำคัญต้องมีความอดทนสูงนะครับการการที่มีใจ
อ๋อค่ะ ค่ะ
Service Mind บริการเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องรองนะครับในปัจจุบันนี้การให้บริการกับลูกค้าโดยเฉพาะคนไทย Service Mind เป็นเรื่องรองต้องย้ำนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่สำคัญที่สุดคือความอดทนต้องสูง
อืม ค่ะ
นะครับคุณต้องรับ pressure ลูกค้าได้
ค่ะ
Currency Exchange อัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่กังวลก็คือเรื่องภาษา
อืม อืม
คือภาษาเนี่ยหมวยไม่แน่ใจว่าการที่หมวยจะเข้ามาเป็นตัวแทนตรงเนี้ยหมวยจะต้องสื่อสารกับใครบ้างอะไรยังไงแล้วภาษาจะต้องเป็นมากน้อยแค่ไหนหรือแค่งูงูปลาปลาได้ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องถามก่อนไปว่ากลุ่มเป้าหมายของท่านคือใครนะครับถ้าท่านอยู่อย่างไปต่างจังหวัดนะครับหรือเป็นเขาเรียกว่าจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะนะครับแล้วก็ท่านก็มองว่าท่าน
ค่ะ
เขาเรียกมีโอกาสที่จะให้บริการกับชาวต่างชาติแน่นอนครับ ภาษาก็เป็นเรื่องสำคัญเอาง่ายๆว่าท่านท่านคิดว่าจะก้าวเข้ามาในธุรกิจท่องเที่ยวแล้วเนี่ยท่านต้องเป็นแน่ๆภาษานะครับแต่เป็นมากน้อยแค่ไหนนั้นก็อย่างที่ผมบอกว่าอยู่ที่ว่ากลุ่มลูกค้านะครับแต่โดยธุรกิจตัวนี้แล้วเนี่ยกลุ่มลูกค้าจะเป็นคนไทยสักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราขายตั๋วเครื่องบินก็ขายให้กับคนไทย
ค่ะ
นะครับเป็นหลักถามว่าทำไมนะครับชาวต่างชาติเขาจะมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยผมเชื่อว่าเขาต้องซื้อตั๋วไปกลับอยู่แล้ว
อืม อ๋ออ๋อค่ะ
ถูกไหมครับแต่อาจจะว่าขากลับของเขาเนี่ย เปิดโอเพนไว้หมายถึงว่ายังไม่ระบุวันกลับ เขาเรียกว่าซื้อตั๋วปีไว้หรืออาจจะตั๋วหกเดือน
คือคือ อ๋อค่ะค่ะ
นะเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาอาจจะมาเที่ยวเมืองไทยนานแค่ไหนติดใจประเทศไทยยังไงนะครับตรงนี้เขาอาจจะให้เรามาใช้บริการเราว่าให้เราช่วย reconfirm
ค่ะ อื มค่ะ
หรือว่าช่วยระบุวันกลับให้หน่อยนะครับหรือเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็สามารถทำผ่านอินเทอร์เน็ตได้
ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่ที่ผมบอกว่าภาษาที่ต้องมีความสำคัญเพราะว่าธุรกิจทัวร์ธุรกิจท่องเที่ยวเป็นธุรกิจ international หรือว่าธุรกิจสากล
ค่ะ
คุณเดินเข้าไปในสนามบินสุวรรณภูมิคุณก็เจอป้ายเป็นภาษาอังกฤษแล้ว
ค่ะ
นะครับทุกอย่างมันใช้ภาษาอังกฤษบางครั้งใช้ภาษาอังกฤษทับศัพท์ด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นตรงนี้ ต้องมีความรู้บ้างแต่ยังมีขนาดไหนเนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันก็เหมือนว่าคุณหมวยก็ได้ฝึกฝน
อืม
ถ้าเกิดคุณหมวยเข้ามาอยู่ในวงการนี้แล้ว
ค่ะ
เท่ากับว่าคุณหมวยได้ฝึกฝนไปในตัว
ค่ะ
เกิดเจอเจอชาวชาวต่างชาติบ่อยพูดบ่อยๆพูดผิดพูดถูกบ้างเดี๋ยวต่อไปมันก็เก่งขึ้นมาเองก็เหมือนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของกับชาวต่างชาตินะครับพวกนี้บางทีก็ไม่ได้มีความรู้ด้านภาษาอังกฤษมากแต่ทุกวันนี้เขาก็เก่งได้เพราะเขาอาศัยว่าเขาฝึกฝนบ่อย
ค่ะ อืมคือพอมาฟังวันนี้แล้วเนี่ยก็มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นก็
ครับ
เดี๋ยวน่าจะต้องลองกลับไป search หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตดูว่าอ่ามีบริษัทอะไรยังไงบ้างแล้วอาจจะทำตามที่คุณทอมแนะนำอะค่ะ
ใช่นะครับ อืมครับ
เผื่อว่าวันหนึ่งอาจจะมีธุรกิจแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ
ใช่ครับก็ถ้าจะเป็นอย่างนั้นได้ก็จะยินดีนะครับก็ถือว่ามีเพื่อนร่วมวงการขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็แนะนำนะครับก่อนก่อนก่อนจะปิดท้ายนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
บางท่านเองนะครับกำลังจะมองว่าพอเราไปเป็นตัวแทนแล้วเนี่ยจะทำยังไงหมายถึงว่าอยากจะเปิดเป็นศูนย์บริการเลยคือมีหน้าร้านใช้ใช้คำว่ามีหน้าร้านนะครับซึ่งบางบริษัทนะครับเขาก็จะมีรูปแบบของหน้าร้านให้นะครับหรือ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
จะทำโดยที่ไม่มีหน้าร้าน
ค่ะ
นึกออกไหมครับ
ค่ะ
ทำที่โดยที่ไม่มีหน้าร้านนั่นหมายถึงว่าบางคนเนี่ยนะครับอาจจะเป็นพนักงานบริษัทอยู่นะครับหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งตรงนี้มันสามารถที่จะทำที่ไหนก็ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเริ่มต้นอย่างเงี้ยยังไม่ควรจะมีหน้าร้าน นะครับต่อให้คุณมี location ดีๆแล้ว
ค่ะ
นะครับมีสถานที่มีออฟฟิศอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นศูนย์บริการทัวร์เนี่ยถ้ายังไม่เก่งยังไม่คล่องอย่าเพิ่งทำ
ค่ะ อืม
นะมันจะเป็นผลเสียนะครับอย่าลืมว่าการที่เราหนึ่งเรามี location ดีๆสถานที่ดีที่มีคน
ค่ะ
สัญจรไปมาอยู่ตลอดนะ
ค่ะ
มีแล้วคุณจะต้องตกแต่งร้านให้ดีด้วย
ค่ะ
ก็ถือเป็นการลงทุนถูกไหมครับมี
ค่ะ
location ดีหน้าร้านดีแล้วเดินเข้ามา ก็ต้องเจอพนักงานที่ให้บริการดีด้วยเกิดคุณหมวยไม่ได้อยู่เองจ้างเด็กแต่เด็กก็ไม่เก่งยังไม่คล่อง
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าคนนั้นกลับไปเขาก็ต้องไปพูดต่อ
อืม
นะครับไปบอกต่อว่าเนี่ยบริษัทเนี้ยสวยนะที่เธอเห็นเนี่ย แต่อย่าเข้าไปเลยเพราะพนักงานให้ให้ข้อมูลอะไรไม่ได้เลย
<chuckles> ค่ะ ค่ะค่ะ
ถูกไหมครับ
เคยเคยเจอมาบ้างเหมือนกัน
ใช่ไหมฮะเห็นไหมผมนึกบอกว่าอย่าไปคิดแค่ว่าตรงนั้นอย่างเดียว
ใช่ ค่ะ
เนื้อหาสาระหรือหัวใจสำคัญของมันอยู่ที่การ ตอบคำถามการให้บริการพร้อมเมื่อไหร่
ค่ะ
ผมสนับสนุนเลยให้เปิด
ค่ะ
นะครับเพราะถือว่ามันก็เป็น เป็นหน้าร้านเป็นเหมือนการประชาสัมพันธ์ร้านไปเราไปในตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นแล้ว การทำตรงนี้ไม่จำเป็นที่ต้องมีหน้าร้านหรือถ้าคุณหมวยมีร้านอยู่แล้วร้านกาแฟร้านหนังสือร้านอินเทอร์เน็ตตรงนี้ควบคู่กันไปได้คุณหมวยก็แค่ขึ้นป้ายนะครับของเชื่อว่าบริษัทก็จะมีรูปแบบป้ายให้นะครับใส่เบอร์โทรไปบริการจำหน่ายตั๋วเครื่องบินอะไรก็อันนี้โฆษณากันไป
อืม ค่ะ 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 อืม
ทำเสริมตรงนั้นไปไม่ต้องไปลงทุนตรงนั้นเพิ่ม
อืมก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่มีหน้าร้านคือมีแค่คอมพิวเตอร์
ใช่ครับการประชาสัมพันธ์สำคัญครับ
ค่ะ
นะการประชาสัมพันธ์เดี๋ยวนี้นะครับ เว็บไซต์เว็บบอร์ดฟรีมีเยอะแยะนะครับถ้าเว็บบอร์ดฟรีคุณหมวยก็ต้องขยันเข้าไปโพสต์บ่อยๆเพราะคนอื่นเขาก็จะโพสต์ทับเราไปเรื่อยๆหรือว่าจะไปติดแบนเนอร์นะครับหรือทำนามบัตรใบปลิวประชาสัมพันธ์ต่างจังหวัดก็มีเขาเรียกรถแห่
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ป้ายบิลบอร์ดแล้วแต่พื้นที่ตรงนี้ผมจะไม่พูดในเรื่องของการตลาดแล้วกันมันมันอยู่ในเชิงลึก
ค่ะ ค่ะ
ตัวตัวแทนเองตัวคุณหมวยเองหรือผู้ชมที่ที่สนใจตรงนี้เองนะครับท่านไม่ใช่ว่านึกจะทำก็ทำท่านจะต้องมี
ค่ะ
เรียกขายเก่งนะเป็นเป็นผู้ที่มีความรู้การขายนะฮะหรือว่า
ค่ะ
มีมีการตลาดบ้างนะครับมี connection อันนี้สำคัญท่านอาจจะต้องรู้จักคนเยอะหน่อยนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
นะครับมีความรู้เรื่องการประชาสัมพันธ์การใช้อินเทอร์เน็ตโลกไซเบอร์ในการช่วยสื่อสารช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆต้องต้องมีครับนะฮะถึงว่าเราเก่งแต่ว่าคนอื่นไม่รู้จักเราเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ผมเคยย้ำอยู่เสมอนะครับว่าการเลือกซื้อแพ็กเกจทัวร์นะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนั้นนะครับคุณผู้ชมต้องให้ความสำคัญนะครับกับ ความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็มาตรฐานการให้บริการของบริษัทนั้นๆก่อนนะครับเช็คได้ไม่ยากนะคุณผู้ชมสามารถที่จะ โทรศัพท์เข้าไปนะครับแล้วก็ตรวจสอบจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะทททนะครับเช็คจากเลขที่ใบอนุญาตก็ได้ว่าบริษัทนั้นมีประวัติเสียอะไรหรือเปล่านะครับรวมถึงนะครับว่าโทรเข้าไปที่บริษัทนั้นเลยนะครับมีเบอร์พื้นฐานหรือเปล่านะไม่ใช่มีเฉพาะเบอร์มือถืออย่างเดียวนะครับแล้วก็ที่ตั้งนะครับไปที่ออฟฟิศเขาก็ได้นะครับหรือถ้าท่านไม่สะดวกท่านอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเข้าไปดูมีเว็บไซต์ไหมนะครับที่ตั้งมีเป็นหลักเป็นแหล่งหรือเปล่านะครับตรงนี้สำคัญนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ล่าสุดมีอีกแล้วนะครับบริษัทที่ต้มตุ๋นนะฮะหรือหลอกเงินนักท่องเที่ยวนะครับเป็นทัวร์เกาหลีนะครับแล้วคนที่โดนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็คือคนที่มองหาทัวร์ราคาถูกเท่านั้นนะครับไปดูราคาถูกมากๆผมเคยย้ำย้ำย้ำนะครับว่าของถูกแล้วดีไม่มีในโลกนะครับของแพงแล้วไม่ดีนะมีนะครับแล้วก็โดนกันไปไม่รู้กี่รายนะครับข่าวก็ออกกันอยู่เห็นแล้วนี่ไม่ใช่เป็นกรณีแรกนะครับมีอีกกรณีที่เกิดขึ้นแบบเนี้ย หลายๆครั้งแล้วนะครับแล้วก็ก็ยัง อยู่ในวงจรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย บริษัทพวกนี้จะอยู่ไม่ได้นะครับแล้วก็จะต้องหายไปจากวงการเองนะครับ ถ้า ผู้บริโภคนะครับหรือว่าลูกค้านั้นไม่ไปใช้บริการของเขา นะครับอย่าไปมองแต่ทัวร์ถูกครับเห็นว่าทัวร์ราคาถูกสุดท้ายแล้วถูกไหมล่ะครับถูกนะฮะถูกหลอกนะครับตรงนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะครับว่าก่อนที่จะซื้อแพ็กเกจซื้อตั๋วซื้อบริการนั่นทัวร์ใดๆนะครับให้ความสำคัญกับมาตรฐานการให้บริการชื่อเสียงของบริษัทนั้นๆเป็นสำคัญนะครับอย่าไปคำนึงถึงราคาถูกนะครับฝากไว้ด้วยครับ เฉลยคำถามประจำสัปดาห์ สวนสนุกแห่งใหม่ของประเทศสิงคโปร์ชื่อว่าอะไร พี หนึ่ง Universal Studio รายชื่อผู้โชคดีมีดังต่อไปนี้ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับส่งมาที่ไปให้เป็น แอท จีเมล ดอท คอม นะครับคำถามของท่านใดที่โดนใจทีมงานของเรานะฮะรับไปเลยนะครับของรางวัลพิเศษจากทางรายการและท่านยังมีโอกาสนะครับได้เป็นแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยกับผมในรายการของเราด้วยนะครับ The Departure by Travel Bug ศูนย์บริการด้านการท่องเที่ยวแบบครบวงจรในรูปแบบของ Store Outlet และตัวแทนจำหน่ายอิสระ จำหน่ายตั๋วเครื่องบินและบริการทัวร์ทั่วโลกภายใต้การบริหารงานของบริษัท Travel Bug จำกัด เปิดให้บริการแล้วพร้อมกันทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขา โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ สิบห้า ท่านแรกจากรายการไปให้เป็น สมัครเป็นตัวแทนวันนี้รับฟรีทันที iPad สิบหก กิก Wi-Fi โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สาม สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด ต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้นะครับร้านร่มไม้ไออุ่นอยู่ในทาวน์อินทาวน์ศรีเวลานี้เองนะครับใกล้ๆกับโรงเรียนบดินทร์เดชานะครับนอกจากว่าบรรยากาศร้านจะน่านั่งนะครับร่มรื่นแล้วก็กาแฟอร่อยด้วยนะครับนอกจากกาแฟก็ยังมีไอศครีมนะครับเดี๋ยวผมกับคุณหมวยก็คงจะต้องไปลองชิมนะครับวันนี้ต้องจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมติดตามชมรายการไปให้เป็น by Travel Bug นะครับได้ในวันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้ผมสองคนต้องลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามชมสวัสดีครับ
ค่ะ
คณะของเรา
โลกใบนี้มันช่างกว้างใหญ่ ใครๆก็อยากค้นหา เดินทางออกไปเปิดหูเปิดตา ให้รู้ว่ามันมีอะไร จะไปกับเพื่อน
ไปกะอามา
หรือไปกับเลขาเจ้านาย จะไปกับเขาหรือฉันก็ได้ แต่ถ้าจะไป เธอต้องไปให้เป็น